ใครๆก็ออกได้ ไม่ต้องใช้เงิน มีบริการหลังการขายทุกคัน
สวัสดีครับผมพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผมแอดมินโบนะครับวันนี้ก็ จะปีใหม่แล้วได้รถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันเดี๋ยวเอามาพาชมนะครับแล้วก็โปรดีๆนะครับหนาวแล้วมาหาอะไรขาวๆไปใช้กันนะครับลูกค้าครับผมสำหรับเจ้ากระบะรูปหล่อคันนี้นะครับเป็นรถปี 2015 นะครับ All New ปี 2015 แท็บ S นะครับผมซึ่งเป็นตัว S นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับตัวรถรอบๆคันและภายในของมันนะครับ body ต่างๆของตัว S เป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมไปเลย สำหรับ D-Max ตัวนี้นะครับเป็นรถปี 2015 นะครับซึ่งเป็นตัวโลตัว S นะครับผมด้านหน้าก็ไฟหน้าก็ยังเป็นธรรมดาอยู่นะครับไฟตัดหมอกก็จะไม่มีให้แต่กระจังหน้านี่ทางร้านเปลี่ยนให้นะครับเป็นตัวชุบทำให้มันรอนะครับ ตัวหนังสือโลโก้สีแดงแล้วก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาใหม่นะครับตัวนี้ล้อก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็นล้อ 18 TE ตัวนี้โลโก้แดงนะครับใหม่ยกชุด4เส้น ด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวที่ประตูนะครับ ไฟเลี้ยวที่ประตูให้นะครับแต่ ไฟเลี้ยวที่กระจกจะไม่มีตัวโลนะครับมือจับก็ยังเป็นธรรมดา เข้ากับสีรถเลยไม่เป็นตัวชุบโครเมียมไม่มีตัวกันรอยให้นะครับผม ไปที่ด้านหลังไฟท้ายต่างๆนะครับ ไฟท้ายก็ยังจะเป็นตัวธรรมดานะครับไม่เป็น LED นะครับตัวหนังสือโลโก้บอกรุ่นก็จะมีให้แต่ก็จะเรียบๆไม่มีอะไรมากมายนะครับออปชั่นภายนอกนะครับผมตัวนี้จะยังไม่ค่อยมีเยอะนะครับผมสำหรับตัว S นะครับปี 2015 ตัวนี้ เดี๋ยวไปชมรถด้านในกันภายในนะครับเริ่มกันที่แท็บนะครับสามารถเปิดได้นะครับพวกนี้รถใหม่ๆมันเปิดได้แล้วครับสำหรับตั้งแต่เป็น All New มานะครับเปิดได้แล้ว สีโทนภายในนะครับ body ต่างๆจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับผมจะไม่เป็นสีครีมเหมือนกับตัว Z กับตัว L นะครับเบาะก็จะเป็นกำมะหยี่แต่ตัวนี้ทางร้านหุ้มให้ใหม่แล้วนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการรักษานะครับ ภายในก็ยังสะอาดนะครับสวยงามทางร้านได้ทำความสะอาดให้หมดเรียบร้อยนะครับพรมต่างๆนะครับอยู่ในสภาพที่สวยนะครับไม่มีขาดนะครับเบาะก็ไม่ขาดนะครับผมชุด body นะครับชุดเครื่องเสียงตัวนี้จะเป็นแบบธรรมดานะครับไม่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์หรือบลูทูธไม่ได้นะครับแต่ว่าจะมีช่องเสียบ USB ให้นะครับผมหน้าจอก็จะเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าเลขไมล์ก็เป็นดิจิตอลให้สำหรับระบบความปลอดภัยนะครับก็มีถุงลมนะครับ นิรภัยให้2ลูกนะครับด้านคนนั่งและคนขับนะครับผมจะไม่เบรกจะไม่เป็น ABS เท่านั้นเองนะครับ สำหรับเลขไมล์นะครับผ่านการใช้งานมาทั้งหมดคันนี้ 154,000 กว่าโลนะครับ 154,000 โลเจ้าของเดียวนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับผม body ต่างๆเราทำความสะอาดให้หมดแล้วลูกค้าได้รับไปก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมยังคงอยู่ในสภาพเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูคอนโซลต่างๆไม่มีแตกไม่มีฉีกนะครับริ้วรอยต่างๆไม่ค่อยมีนะครับรถคันนี้เจ้าของรักษาดีเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันดีกว่าครับผม สำหรับตัวเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2005 นะครับผม DDI Turbo นะครับผมตัวเครื่องเราล้างให้แล้วสะอาด ทุกจุดนะครับ รับประกันรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก น้ำท่วมให้แน่นอนนะครับ หัวน็อตต่างๆ รอยซีล เพจ นะครับ นี่เพจ ของเดิมหมุดเดิมเพจเดิมนะครับคานหน้าชุดคานหน้าของเดิมทั้งหมดนะครับ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานี่เป็นตัวเลือกที่น่าใช้นะครับ เป็นรถที่ได้รับความนิยมมากๆสำหรับบ้านเราอยู่แล้วนะครับ Isuzu ชื่อนี้ ใช้ได้แน่นอนนะครับ เล่นได้ และราคานะครับของเจ้า All New คันนี้นะครับอยู่ที่ 450,000 บาทเท่านั้นนะครับผมตัวรถสามารถจะได้เต็มนะครับผมลูกค้ามีเครดิตนะครับ พนักงานเงินเดือนนะครับสลิปเงินเดือนเกษตรกร คุณฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินนะครับผมจัดผ่านรับรถโดยที่ไม่เสียเงินสักบาทนะครับผมคือโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านเรานะครับแถมยังได้ช่วยผ่อนนะครับอีก 12 งวดและฟรีดอกเบี้ยอีก 1 ปีนะครับผม 1 ปีแรกไม่มีดอกเบี้ยนะครับไม่มีที่ไหนทำมีที่นี่ที่เดียวสีคิ้วรวมรถนะครับผม หากลูกค้านะครับอยากชมรถตัวจริงนะครับรถของเราอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะครับผม ปากทางเข้าสารนะครับตรงข้ามโรงงานโตคุมิมาชมตัวจริงได้ทดลองขับได้นะครับหรือติดต่อเข้ามาทางเพจร้านหรือเบอร์โทรที่ผมลงไว้ให้นะครับได้ทุกเบอร์นะครับผมเดี๋ยวจะมีแอดมินติดต่อกลับไปแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นคันไหนกดติดตามไม่ได้เลยนะครับช่อง YouTube นะครับ หรือเพจร้านขายรถมือสองสีคิ้วรวมรถชื่อเดียวกันนะครับคุณจะไม่พลาดรถสวยๆแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม